ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของคนที่อยากมีบ้านนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือที่เรียกกันว่าธอสนะครับ มีโครงการสินเชื่อบ้าน Happy Home ให้คนที่ต้องการมีบ้านในราคาไม่เกิน สาม ล้านบาทนะครับ ได้ไปกู้ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีลูกค้าที่สนใจเป็นจำนวนมากนะครับ ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มที่ต้องการราคาบ้านที่สูงกว่า สาม ล้านบาท ก็เลยมีการออกสินเชื่อมาเพิ่มนะครับ คือสินเชื่อ My Home นะครับ ให้กับคนที่ต้องการกู้เพื่อซื้อบ้าน ซื้อคอนโด หรือว่าซื้อที่ดินเปล่าที่เป็นทรัพย์ของธนาคารธอสนะครับ หรือว่าจะเอาไปสร้างบ้านเองต่อเติมบ้านซ่อมบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยปีแรกเพียง หนึ่งจุดเก้า ต่อปีนะครับ ส่วนปีที่ สอง จะคิดอยู่ที่ สองจุดเก้า ต่อปีครับ ส่วนปีที่ สาม ก็คิดอยู่ที่ สามจุดเก้า นะครับ แล้วก็ปีที่ สี่ จนหมดสัญญา ก็จะแบ่งเป็นลูกค้ากลุ่มสวัสดิการนะครับ คิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ขั้นต่ำลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี ส่วนกรณีลูกค้ารายย่อยคิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ขั้นต่ำอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดห้า ต่อปีนะครับ ระยะเวลาการกู้ก็สูงสุดถึง สี่สิบ ปีสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมที่ธนาคารธอสทั่วประเทศได้ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 นะครับ หรือว่าจะติดต่อทาง Facebook ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ได้เหมือนกันนะครับ